ทำไมคุณพ่อต้องแบบท้าทายมัจจุราชขนาดนั้นมันเป็นเรื่องจริงในสมรภูมิ
ต้องทำอย่างนั้น
ความจริงบางด้านของนักรบนิรนามชาวไทยในสมรภูมิลาว
ทำไมต้องไปรบนอกดินแดน
เราจะรอให้เขาเข้าไทย
อืม
แล้วก็มาลบกันในไทย หรือว่าเราจะไปช่วยเราลบ
คือไปรบเซตข้างนอก
ก็เลยออกมาเป็นรูปแบบของเป็นทหารรับจ้างไง
อืม
ก็ให้ทหารไทยเนี่ย ลาออกแล้วก็ไปเป็นทหารรับจ้าง
เอาจริงเอาจริงๆก็คือทหารประจำการเนี่ยนะ
นี่แหละ
ให้ลาออก
ครับ แล้วก็กลับมาได้ไงแต่ต้องมีชีวิตกลับมานะ <laughs> ก็เป็นการลาออกแบบชนิดที่ว่ารู้กันเนี่ยก็คือลาออก
อ๋อ อ๋อ เออเนี่ยชัดเจน
ใช่ไหมแบบรู้กันไงลาออกแล้วก็ไปรบ
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดรบรอดกลับมาเนี่ยนะก็กลับมาเป็นทหารแล้วก็จะได้ขั้นได้อะไรต่ออะไรมากมายไงก็ถือว่า
รู้กันเป็นการภายใน
รู้กันเป็นการภายในเนี่ยแต่ว่าเป็นทางการไม่ได้หรอกเพราะถ้าเป็นทางการเดี๋ยวมันบอกแล้วกันมันกระทบไปถึงอเมริกากระทบไปถึงรัสเซีย
อืม ครับ ครับ
มันจะยุ่งกันทั้งโลกนะครับผม
ทำไมเขาถึงพุ่งเป้ามาว่าจะต้องเอาท่าน พลโทวิทูร ยะสวัสดิ์ไปเป็นแม่ทัพ
ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เพราะคุณพ่อผมเนี่ยท่านมีประวัติที่เป็นทหารดีเด่น
อืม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 
เป็นทหารนักสู้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบสูง
อืมครับ ตอนที่ท่านจะไปท่านยศประมาณ
ยกตอนนั้นน่าจะประมาณพันเอกนะ
พันเอก
เพราะว่าไปเนี่ยไปเป็นนายพลนะ
อืม
ไปเป็นพลตรี แต่ว่ารู้กันเนี่ยก็เลยออกมาเป็นหัวหน้าเทพเนี่ยนายเทพ
อืม
ก็เป็นชื่อลาวอ่ะแล้วก็333นี่ก็คือเป็นตึกกองบัญชาการอยู่ที่อุดรธานีเขาเรียกว่าตึกขาว333หน่วยรบผสม333
อื ม พลโทวิทูลก็เลยได้ฉายาว่าเทพ333
ครับ ก็คือตอนนั้นน่ะก็คือมันก็ตั้งกันขึ้นมาเองครับก็ว่าตั้งเทพแล้วก็นามสกุลอะไรนามสกุลเอาจิตเดชไหม
อืม อือฮึ
จิตเดชนี่มาจากไหนก็มาจากจิตราภา
อ๋อ
แล้วก็เดชก็มาจากสุรเดชก็มารวมกันก็เป็นเทพจิตรเดช
อ๋อเหรอ
ส่วนเทพเนี่ยก็ไม่รู้นะก็ท่านคิดขึ้นมาเองเทพจิตรเดชครับครับ
โอ้ไปทั้ง นี่ท่านไปรบด้วยนั่นน่ะ ไปเป็นกำลังใจคุณพ่อไง
<laughs> อันนี้คุณพ่อพูดกับผมนะว่าคำว่าเดชก็คือสุรเดชไงพยายาม
อ๋อเหรอ ขอล้วงลึกหน่อย ได้ข่าวมาว่าตอนที่ ท่านวิทูลจะไปเนี่ยคุณพ่อท่านจะไปนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปง่ายๆนะ
ไม่ได้ไปง่ายๆ
เพราะต่อให้ใครด้วยไม่ใหญ่ที่สุดเท่ากับผู้บังคับบัญชาที่บ้าน
อืม อืม
ฟังดูเหมือนกับว่าคุณแม่เนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วท่านก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่อยากให้ไป
รับลูกคนเดียวด้วย
คือคุณพ่อผมเนี่ยเมื่อแต่งงานกับคุณแม่ผมเนี่ยท่านแบบว่าท่านมีความภูมิใจ ท่านมีความสุขแล้วก็ท่านก็อยากจะดูแลคุณแม่ผมเนี่ยให้ดีที่สุดไม่ให้
อืม ครับ
ในแวดวงของในวัง นะฮะที่คุณแม่ผมเนี่ยอยู่ในสังคมตรงนั้นเนี่ยเขามา
อืม ครับ
ดูถูกดูแคลนเพราะฉะนั้นคุณพ่อผมเนี่ยก็หวังที่จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ นะได้เป็นถึงพลเอกหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณพ่อผมเนี่ยตัดสินใจตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปรบแล้วเรามีชีวิตกลับมาได้นะครับ
อืม อือฮึ
เราก็จะต้องมีตำแหน่งที่ดีมียศที่ดีเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยมีความสุข
มีความภูมิใจ
มีความภูมิใจที่ได้แต่งงานกับคุณพ่อ
ครับ อืมอันนี้คือเหตุผลลึกๆในใจของท่าน
อันนี้ท่านบอกผมท่านก็บอกท่านยอมเสี่ยงท่านยอมตาย
เออ แล้วฟังว่าคุณแม่ไม่ค่อยอยากให้ไปเลยเชิญเลย
คือคุณแม่เนี่ยพูดกับผมบอกว่า
อืม
บอกเนี่ยนะถ้าฉันเนี่ย ตัดสินใจแล้วแต่งกับพ่อเธอ ฉันไม่แคร์แล้ว
อืม
ใช่ไหมฉันถือว่าฉันรักฉันก็เสียสละได้ทุกอย่าง ฉันไม่มาสนใจนะขี้ปากใครจะพูด
อืม
ท่านพูดอย่างนี้เลยนะคือฉันรักฉันก็ตัดสินใจของฉันก็จบเพราะฉะนั้นพ่อเธอไม่ต้องมาคิดมากเลยตรงนี้ แต่ส่วนคุณพ่อเนี่ยคิดอีกแบบนึงคุณพ่อบอกไม่ได้
อืม
เธอเป็นราชนิกูลแล้วก็ คนเนี่ยมาแต่งงานกับฉันเนี่ยใช่ไหม ก็คนก็พูดอะไรที่
ครับ
เหมือนกับดูถูกดูแคลนเล่นไหวไปอยู่กันในร้อยมันจะเป็นอาหารต้องต่อยจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ไอ้ทหารตอกต่อยอะไรเงี้ยนะอืม เพราะฉะนั้นท่านจึงอยากทำตัวเองให้แบบ
ใช่
น่าภูมิใจที่สุด
ใช่ใช่
ผลสุดท้ายก็
ก็ผลสุดท้ายท่านก็ประสบความสำเร็จก็คือท่านก็ไม่ตายกลับมาแต่ว่าท่านก็ไปรบตั้ง9 ปี
โห
ซึ่งจริงๆแล้วเขาส่งกันไปทีละปีไงปีต่อปีปีต่อปีแต่ปรากฏว่าฝรั่งที่เป็น CIA เนี่ย นะที่เป็นตัวแทนสหรัฐอเมริกาที่อยู่ตรงนั้นนะเผอิญว่าชอบคุณพ่อ
อือฮึ
แล้วก็ในอดีตเนี่ยทราบมาว่าเขาเคยเรียนหนังสือคุณพ่อที่ตอนที่คุณพ่อผมเนี่ยไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาเพราะคุณพ่อผมเป็นนักเรียนทุน
อ๋อเหรอ
คุณพ่อเรียนเก่งมากไปเรียนที่ สถาบันฟอร์ตเรเวนเวิร์ดที่แคนซัส
อ่าฮะ
ที
อืม่
แคนซัสสเตทที่อเมริกานะครับก็ไปเรียนเรียกว่าเรียนปริญญาโทของทางทหารเนี่ยจบปริญญาตรีก็ต้องไปเรียนคือจบปริญญาตรีเนี่ย
ครับ อือฮึ
ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีสถาบันที่ชื่อว่า West Point
อืม
ท่านอาจจะเคยได้ยินและหลายๆท่านท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินใช่ก็คือผ่านจาก
ได้ยิน ใครที่ผ่านตรงนี้นะ
West Point แล้วจึงไป Fort Leavenworth
อืม
ของคุณพ่อผมเนี่ยคือเรียนที่นี่ไงแล้วก็ได้ทุนเนี่ย เรียนได้ที่หนึ่งอ่ะแล้วก็เลยถูกส่งตัวไป
อื ม ครับ
เรียนต่อปริญญาโทที่ Fort Leavenworth ก็เลยได้ไปเจอกับเนี่ยกับฝรั่งคนนี้
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวแทนของ CIA
อือฮึ
นะครับที่ให้มาทำงานในลาวเขาเรียกว่าเป็น
อือฮึ
CIA Station ก็หมายถึงเป็นสถานีของ CIA ที่ประจำอยู่ที่ลาว
อืม
ก็เป็นเพื่อนเก่าเขาเขาก็ขอตัวคุณพ่อ
ครับ
ถ้าไม่งั้นคุณพ่อผมก็คงอาจจะได้รบแค่2-3 ปีไง
อืม
แต่บอกว่าประสานกับท่านวิทูลเนี่ยคือสะดวกที่สุดอย่าเปลี่ยนคนนะ
อืม อ้าวเหรอ
ก็มาขอรัฐบาลไทยพ่อผมก็เลยต้องอยู่ไปเรื่อยเลย
จนจบ
เพราะถ้าเกิดว่ารบกันแล้วแพ้ชนะกันแค่ปี2 ปีเนี่ยนะ ประเทศมันก็คงจะไม่เสียหายกันขนาดนี้หมายถึงที่รัสเซียก็ดี
ครับ
สหรัฐอเมริกาคือมันใช้เงินเยอะมากนะฮะท่านทวีปในการที่ไปทำสงครามแบบนี้
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วทำสงครามยาวถึง9 ปี10 ปี คิดเอาเลยครับ
โอ้โห
เสียหายขนาดไหนรัสเซียถึงแตกไงรัสเซียตอนนั้นก็ไม่ไหวแล้วไม่มีตังค์แล้วในคลังแล้วก็ของเราเนี่ยเราก็โชคดีก็คือไม่เข้าลาวไงเอ้ยขอโทษทีไม่เข้าไทยเข้าแต่ลาว
ครับ อือฮึ อืม
จบแค่ลาว
มันจบแค่ตรงนั้น
ใช่
เพราะฉะนั้นมันสรุปได้ว่าถ้าไม่มีนักรบชุดนี้
ครับ
ไปยันไว้ตรงนั้น
เราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นประเทศไทยใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เป็นวันนี้เป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะเราคาดการณ์ไม่ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมนึกบอกว่าผมเกริ่นนำมาล่วงหน้าแล้วว่านี่เป็นเรื่องของวีรกรรมของคนไทยที่ไปรบนอกแดน
ครับ ใช่ใช่ว่า คุณพ่อเนี่ยไปรบนานไม่ค่อยได้กลับมาผมจำพ่อไม่ได้ผมยังวิ่งหนีพ่อเลย
เออ
ใครก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ใช่ไหมอยู่ดีๆเข้ามาในบ้าน
ไปเป็น